สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับรายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทยนะครับ สัปดาห์นี้นะครับคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทย จะไปเก็บตกบรรยากาศการประชุมทางวิชาการนะครับ ในหัวข้อการยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างไรในกรุงเทพมหานครนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจอยู่ที่การปาฐกถาของดรไพลินชูโชติถาวรนะครับ ท่านเป็นประธานโรงเรียนกำเนิดวิทย์ในเครือการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยนะครับ ท่านเป็นนักวิชาการเป็นวิศวกร เป็นนักพัฒนาและนักการศึกษานะครับ มีประเด็นน่าสนใจในการสนทนาหรือในการปาฐกถาของท่านนะครับ ในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงของโลกในการจัดการศึกษาของเยาวชนไทยนะครับ เนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรพบกันในช่วง ETMAC Report ครับ
ปตท.เป็นองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่นะครับใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วก็อยู่ในระดับโลกด้วย เราเห็นความสำคัญของการศึกษานะครับ ทุกๆปีเราต้องส่งนักศึกษาปริญญาตรีเกียรตินิยมของเรา 50-60 คนไปเมืองนอกเพื่อศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกเราทำอย่างนี้มานานมากแล้ว เราถามตัวเองว่าถ้าเรายังทำอย่างนี้ต่อไปเนี่ยปตท.จะอยู่1 ใน 100ของโลกต่อไปได้หรือไม่ถ้าเรายังต้องเรียนรู้จากตะวันตก ทุกวันนี้ปตท.เป็นองค์กรของรัฐนะครับเป็นรัฐวิสาหกิจเป็นบริษัทจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์แต่เราเป็นหน่วยงานที่มีหน่วยการศึกษาครบทุกมิตินะฮะ เรามีโรงเรียนชีวะขนาดใหญ่อยู่ ที่ระยองนะครับมีนักเรียนชีวะซึ่งเป็นโรงเรียนโรงงานนะครับ ส่งนักศึกษาเข้าสู่ระบบ โรงงานของเราเนี่ยอยู่ที่ระยองขนาดใหญ่หนึ่งโรงโรงเรียนอาชีวะของเราปัจจุบันนี้เราเปิดภาษาอังกฤษและเรารับนักศึกษาจาก พม่าแล้วก็ลาวเขมรนะครับมาเรียนเป็นอาชีวะนะฮะใช้หลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อจะส่งเขากลับมาในประเทศเขาแล้วก็ทำงานอาชีวะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยปตท.ได้เปิดโรงเรียนมัธยมปลายสายวิทยาศาสตร์แล้วก็มหาวิทยาลัยวิจัยนะครับซึ่งผมจะได้นำเสนอเป็นส่วนหนึ่งของ Presentation ในวันนี้นะครับ ผมคงจะขออนุญาตเท้าความย้อนกลับนะครับ โดยความที่ผมไม่ใช่นักการศึกษาเนี่ยผมก็ลองศึกษาดูนะครับว่าการศึกษาที่ผ่านมามันเป็นเช่นไรนะครับ ไม่มีคำพูดคำหนึ่งที่เรียกว่า marketing 1.0 2.0 3.0 ที่ Professor Kotler เขาชอบใช้นะฮะ คำว่า 1.0 1.0 2.0 3.0 เนี่ยมันเป็นคำเปรียบเทียบนะครับ 1.0 หมายถึงอดีต 2.0 หมายถึงปัจจุบันที่เราเรียนอยู่ และ 3.0 หมายถึงอนาคตฉะนั้นไม่มี 4.0 5.0 นะฮะคนที่ไปพูดเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจตรงนี้ ถ้าเราเปรียบเทียบการศึกษาแบบ 1.0 2.0 เราพบว่ามันมียุค 0.0 ด้วย นะฮะอารยธรรมของมนุษย์จริงๆเริ่มมาสัก 4-5 พันปีเรามนุษย์เกิดก่อนนั้นแต่เราเริ่มรวมกลุ่มนะครับมีการ อยู่เป็นกลุ่มทำกสิกรรมขึ้นมาเนี่ยนะประมาณคงไม่เกินสัก 5-6 พันปี นะครับเมื่อเรามีการรวมกลุ่มเรามีอารยธรรมมีภาษาขึ้นเนี่ยนะฮะการศึกษาก็เริ่มเกิดขึ้น ยุคแรกๆเท่าที่เราจะจับความได้พอจะมีหลักฐานอยู่ก็น่าจะเป็นยุคของกรีก นะครับยุคของกรีกเนี่ยการศึกษาก็เพียงแต่ว่าอาจารย์กับศิษย์นั่งคุยกันนะฮะวันดีคืนดีอาจารย์ก็จะบอกศิษย์ว่าอ้าวเธอเก่งแล้วเธอเอาไปเป็นอาจารย์บ้าง นะฮะ สมัยนั้นทำไมผมเรียกว่า 0.0 เนี่ยเพราะว่าคำว่าการศึกษาเนี่ยเราเรียกการศึกษาได้ต้องมี2องค์ประกอบก็คือมีหลักสูตรกับมีการประสาทปริญญา แต่จะเห็นว่าพลาโตซึ่งมีลูกศิษย์เป็นอริสโตเติลเนี่ยเขาไม่เคยบอกอริสโตเติลว่าเธอจบแล้วนะฮะวันดีคืนนี้บอกเอาเธอไปแล้วไปเป็นอาจารย์ นะครับ จะเห็นว่า สิ่งที่เราคุยกันในสมัยนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเรื่องของปรัชญานะฮะเป็นวิทยาศาสตร์สังคม แต่ว่าสิ่งที่คุยกันในสมัยนั้นเนี่ยเป็นรากฐานของทุกๆอย่างในวันนี้นะครับในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของการปกครองต่างๆเนี่ยนะฮะหลักคิดปรัชญาต่างๆนะฮะยังอยู่จนทุกวันนี้เราเริ่มมีการศึกษาเป็นเรื่องราวคือมีการเรียนเป็นหลักสูตรปริญญาจริงๆเนี่ยในยุคที่ช่วงศาสนาต่างๆเริ่มเกิดขึ้น การสอนศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ การสอนศาสนาเนี่ยเราจะเห็นว่าในยุคที่ 1.0 เนี่ยเราจะมีเห็นมหาวิทยาลัยรุ่นเก่ารุ่น 1,500 ปี ถึง 600 ปีเนี่ยอยู่หลายอันนะครับนาลันทาเป็นตัวอย่างนะครับตากศิลาของเราก็เป็นตัวอย่าง เราเริ่มมีการสอนในห้องเรียนนะครับการเรียนการสอนเป็นห้องเรียนบ้างหรือบางอย่างก็จะเป็นปุจฉาวิสัชนาซึ่งปัจจุบันนี้เรายังเห็นนะครับว่าการสอนศาสนาพุทธในทิเบตเนี่ยเป็นลักษณะปุจฉาวิสัชนาอยู่แล้วเขาคุยอะไรกันในห้องเรียนเขาคุยวิทยาศาสตร์สังคมนะครับในเรื่องของปรัชญาภาษาต่างๆก็ว่ากันไป การเปลี่ยนแปลงการศึกษาเนี่ยในปัจจุบันที่เราเห็นอยู่นะครับมหาวิทยาลัยที่อย่างที่เห็นอยู่เนี่ยจริงๆเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยประมาณสัก200กว่าปีที่ผ่านมา ก็คือปลายอยุธยาต้นรัตนโกสินทร์ ถามว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นในโลกมนุษย์ของเรา เป็นครั้งแรกที่มนุษย์เอาชนะธรรมชาติได้ฝรั่งเขาบอกว่ามนุษย์เรา play God ได้ ทำไมมนุษย์ถึงเอาชนะธรรมชาติได้เพราะมนุษย์ค้นพบสิ่งสิ่งหนึ่งเรียกว่าเครื่องยนต์ต้นกำลังครับ เครื่องยนต์อันนั้นเนี่ยก็คือเครื่องจักรไอน้ำ เครื่องจักรน้ำเราเรียกว่าเป็นเครื่องยนต์สันดาปภายนอกนะครับเครื่องยนต์สันดาปภายนอกอย่างเครื่องจักรไอน้ำเนี่ยเวลาเอาไปวางไว้บนเกวียนเนี่ยมันก็กลายเป็นรถไฟ เราเอาเข้าไว้ในโรงงานนี่กลายเป็นโรงงานทอผ้า คนค้นพบคือเจมส์วัตที่ประเทศอังกฤษฉะนั้นโรงงานทอผ้าแห่งแรกเนี่ยเกิดขึ้นที่เมืองแมนเชสเตอร์เราก็เลยเรียกว่านั่นคือการเริ่มต้นของการปฏิวัติอุตสาหกรรม เราตกใจมากกับกำลังที่เครื่องยนต์ต้นกำลังทำให้เราได้จะพยายามจะวัดมัน สัตว์ที่มีกำลังมากที่สุดในอังกฤษตอนนั้นคือม้า เราก็เลยเรียกกำลังของเครื่องยนต์พวกนี้ว่าเป็นกำลังม้า100กำลังม้า500กำลังม้านะฮะผมยังพูดเล่นเสมอว่าถ้าเครื่องยนต์ เครื่องจักรน้ำเกิดขึ้นในประเทศไทยเราจะวัดเป็นกำลังช้างถูกไหมฮะ สิ่งที่ตามมาของการที่มนุษย์เอาชนะธรรมชาติได้ก็คือเกิดการหลั่งไหลเกิดการ ประดิษฐ์เทคโนโลยีจำนวนมากเกิดขึ้นมา พอเราค้นพบเครื่องยนต์ต้นกำลังซึ่งปัจจุบันนี้เราใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในนะฮะอย่างที่ในรถยนต์เนี่ยเราก็มีรถยนต์เราก็มีเครื่องบินเราก็มีต่างๆมีไฟฟ้ามีน้ำประปามีการแพทย์แผนตะวันตก ฉะนั้นโรงเรียนสถาบันศึกษาที่ตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับผมเรียกว่าการศึกษาแบบปัจจุบันคือการศึกษาแบบ 2.0 ถามว่าเรียนอะไรกันในห้องเรียนเราเริ่มเรียนอีกซีกหนึ่งของวิทยาการที่เจริญขึ้นมาเราเรียกวิทยาศาสตร์ธรรมชาติวิศวกรรมศาสตร์ก็ดีแพทย์ก็ดี วิทยาศาสตร์ก็ดีอะไรต่างๆนานานะฮะสถาปัตยกรรมเริ่มเรียนเป็นเรื่องอะไรเรียนไหนเรียนในห้องเรียนนอกจากเรียนแล้วเราทำอีกอย่างนึงเพิ่มขึ้นคือการวิจัย นะฮะ เราก็ทำมาจนทุกวันนี้มหาลัยแบบ 2.0 ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือมหาลัยโตเกียวมหาลัย MIT มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์จุฬาลงกรณ์เป็นตัวอย่างนะครับ จุฬาลงกรณ์เกิดจากการรวมเอาโรงเรียนยันตรกรรมศึกษามาเป็นคณะวิศวะ โรงเรียนข้าราชการพลเรือนเป็นคณะอักษรศาสตร์ มหาลัยโตเกียวก็เกิดขึ้นอย่างนั้นนะครับมีทั้งวิศวกรรมมีทั้งอักษรศาสตร์ขึ้นมา นี่เป็นลักษณะเด่นของมหาลัยแบบ 2.0 แล้วทำมาจนกระทั่งจุดนี้คำถามคือแล้วพรุ่งนี้ล่ะมหาวิทยาลัยควรจะเป็นอย่างไรก่อนที่จะตอบคำถามนั้นก็ต้องไปดูก่อนนะครับว่าลักษณะเด่นของการศึกษาแบบ 2.0 คือแบบปัจจุบันนี้เป็นยังไง ผมขีดวันนี้ผมตั้งใจนะครับว่าเด็กอายุประมาณสัก 14-15 เขาจะถูกตั้งคำถามหนึ่งก่อนว่าตกลงเธอจะเรียนวิทย์หรือเรียนศิลป์ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะฮะแต่ว่าเราก็ยังมีอยู่นะฮะโรงเรียนดังอย่างเตรียมอุดมมีวิทย์คุณศิลป์อะไรศิลป์ภาษาศิลป์อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเด็กอายุ 14-15 ยังไม่รู้หรอกครับว่าจริงๆเขาอยากเรียนอะไรแต่ถ้าเขาตัดสินใจแล้วชีวิตนี้เขาจะไม่กลับเขาจะไปอีกข้างหนึ่งไม่ได้แล้วถูกไหมฮะ ก่อนจะเข้ามหาวิทยาลัยเขาจะถูกถามอีกว่าแล้วพอเธอเลือกข้างซ้ายข้างขวาแล้วเธอจะเลือกวงไหนอีกถ้าเธอจะเป็นแพทย์เธอจะไม่ได้เป็นวิศวะถ้าเป็นวิทยาศาสตร์จะไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ถ้าเป็นนักบัญชีเธอจะไม่ได้เป็นนิติศาสตร์นะฮะเลือกวง พอเขาเลือกวงนี่เขากำหนดชีวิตที่เหลือเขาอีก 50-60 ปีข้างหน้านะครับ แต่พอเขาเข้าไปในปีที่1ปีที่2เขาถูกถามอีกนะฮะแล้วเธอจะเลือก major อะไร ถ้าเขาเลือก major แล้วชีวิตนี้เขาก็จะไม่ได้ไปไหนอีกแต่เราจะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเลือกแบ่งแคบลงไปทุกทีทุกที ถ้าเขาเรียนจบปริญญาตรีโทเอกขึ้นไปเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าผมตั้งใจเขียนรูปนี้คือว่าการศึกษาจะแคบลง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  มีหมอบางคนบอกผมนะครับว่าหมอที่เชี่ยวชาญผ่าตัดมือขวาเดี๋ยวนี้ผ่าตัดมือซ้ายไม่ได้ นะฮะเพราะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านลงไปลึกมาก นะครับนี่เป็นลักษณะเด่นของการศึกษาแบบ 2.0 เราลงลึกนะครับแต่เราไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับศาสตร์อื่นที่อยู่ข้างเคียงกันต่อไป แต่เรากลับมาดูสังคมในปัจจุบันนี้ถ้าเราอ่านหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะพบคำหนึ่งเขียนว่า VUCA อยู่เรื่อยๆเราไปอ่าน Financial Times อ่านอะไรต่างๆคำว่า VUCA ย่อมาจากคำสี่คำนะฝรั่งก็บอกว่าเราอยู่ในยุคสมัยของความเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนนะครับความกำกวม ตรงนี้พระพุทธเจ้าของเราบอกว่าอันนี้เรียกว่าอนิจจังไม่เที่ยง เมื่อกี้ผมเข้าห้องน้ำข้างนอกนะครับ มีแยกหญิงชาย ถ้าท่านไปอเมริกาไปอะไรอื่นๆเนี่ยนะฮะมันจะมีห้องอื่นๆอีกห้องหนึ่ง และอีกหน่อยเราก็จะมีห้องอื่นๆด้วย เพราะกฎหมายเนี่ยเปลี่ยนไปหมดแล้วนะฮะในสแกนดิเนเวียเนี่ยกฎหมายรับรองเพศอื่นๆ ซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไร การศึกษาในรุ่นต่อไปเนี่ยคือการศึกษาที่เราจะทำลายขีดไอ้การแบ่ง partition ต่างๆออกนะทำให้เป็นหนึ่งเดียว ซึ่งผมจะมีตัวอย่างในมหาลัยใหม่ที่ทำขึ้นนะครับ ที่ปตท.ทำขึ้นให้ชมนะฮะเราเรียกการศึกษาในอนาคตนะครับว่าเป็นเรื่องของ interdisciplinary เราจะไม่มาแบ่งคณะกันแล้ว นะฮะวิศวกรก็จำเป็นจะต้องรู้เรื่องของปรัชญา นักวิทยาศาสตร์จำเป็นจะต้องเชื่อมต่อกับต่างๆได้ นะฮะเป็นเรื่องของ outreach เป็นเรื่องของการที่มหาวิทยาลัยไม่ขีดจำกัดของตัวเอง แต่ใช้เทคโนโลยีทางไอทีเนี่ยเชื่อมต่อกับการศึกษาอื่นๆนะครับเป็นเรื่องของการทำลายกำแพงขีดกั้นออกไป ถามว่ามหาลัยรุ่น 3.0 เริ่มมีอะไรมีครับ เราได้นำเสด็จสมเด็จพระเทพไปญี่ปุ่นนะครับ ชมมหาลัย OIST เป็น Okinawa Inside Technology ก็เป็นเช่นนั้น มีมหาลัยอยู่ในซาอุดิอาระเบียนะฮะ King Fahd เนี่ยก็เป็นอย่างนั้น เราไปเห็นมหาลัยที่สิงคโปร์ที่เกาหลีก็เป็นลักษณะ 3.0 ความแตกต่างของการระบบการศึกษาก็คือ เราพูดถึงการศึกษามากในวันนี้ ผมอยู่ในกรรมการประชารัฐการศึกษา เราบอกว่านะฮะนักเรียนของเราเรียนตั้งแต่เล็กที่ฟินแลนด์นี่ไม่มีอนุบาลนะครับเขาเรียน7 ขวบเขาเป็นระบบการศึกษาที่ดีที่สุดของโลกอันหนึ่ง ของเราเนี่ย2 ขวบเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เดือดร้อนต้องไปจองโรงเรียนอนุบาล เรามีเรียนพิเศษมีอะไรต่างๆ ได้พูดมาเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาทั้งหมดแล้วเนี่ยนะฮะ ผมก็เรียนท่านนายกรัฐมนตรีว่าสิ่งที่ปตท.ทำมาในตลอด 4-5 ปีที่ผ่านมาในเรื่องการศึกษาก็คือว่า เรากำลังจะเสนอรูปแบบของการศึกษาอันหนึ่งนะครับ ผมเรียนท่านนายกรัฐมนตรีว่าเหมือนกับเราเอาก้อนหินก้อนหนึ่งขว้างเข้าไปในพุ่มไม้แล้วโดนนก5 ตัว 5 ตัวก็คือเรากำลังเสนอรูปแบบการศึกษาแบบใหม่ นะฮะที่เหมือนกับประเทศระบบการศึกษาชั้นนำประเทศตะวันตก การศึกษาเป็นแบบ 3.0 แล้วเรากำลังจะสร้างโอกาสให้กับนักเรียนนักศึกษาทั้งหมด ที่โรงเรียนกับมหาลัยของปตท.แห่งนี้เนี่ยเราไม่ได้เก็บค่าบำรุงการศึกษานะครับ ทั้งที่เป็นโรงเรียนกินนอน ซึ่งค่าใช้จ่ายสูงมาก นะครับ แต่ว่าเราได้นักเรียน เนื่องจากเราไปอยู่ไกลนะฮะนักเรียนที่ไม่อยากอยู่ไกลที่เก่งอยากอยู่กรุงเทพเราบอกก็ไม่ต้องมาก็อยู่กรุงเทพไป แต่นักเรียนที่ไม่มีโอกาสจากทั่วประเทศเนี่ยจะได้ไปอยู่ที่วังจันทร์ เรามีนักเรียนในรุ่นที่1คนหนึ่งนะครับ คุณพ่อเนี่ยเป็นคนงานก่อสร้างคุณแม่หิ้วถังปูนนะครับ เธอมาสอบกับเราเพราะเราเปิดสนามสอบทั่วประเทศอยู่นครศรีธรรมราช เธอสอบได้สุดท้ายเราเรียกมอบตัวเธอไม่มา เราก็ถามว่าทำไมไม่มา เธอบอกเธอไม่รู้จะมายังไง เธอไม่มีตังค์ ฉะนั้นเรารู้สึกสะท้อนใจเราบอกว่าระบบการศึกษาแบบ ให้ฟรีทั้งหมด อย่างเช่นเรา ไม่เก็บค่าบำรุงการศึกษาให้ค่าเรียนอยู่เนี่ยถามว่าตอบโจทย์ทั้งหมดของคนด้อยโอกาสอย่างคำตอบคือไม่ครับ เพราะครูเขารวมเขาน่ารักเขาร่วมเงินกัน แล้วก็ซื้อตั๋วเรือบินให้เด็กคนนี้บินมา เด็กคนนี้มาก็มาคนเดียว มีเงินติดตัวมา60 บาท แล้วเราบอกว่าอีกหน่อยถ้าเราไม่ดูแลเด็กคนนี้เด็กคนหนึ่งปิดเทอมกลับบ้านเด็กคนนี้อยู่ที่หอคนเดียวนะฮะ ฉะนั้นเรากำลังบอกว่าการให้โอกาสทางการศึกษาเนี่ยมันมีมิติหรือความลึกของมัน นะครับซึ่งก็ดีกลุ่มปตท.ก็ดีใจนะครับว่าเราจะมีกรณีตัวอย่างอย่างนี้เยอะนะฮะในการดำเนินการตรงนี้เราถึงไม่เก็บค่าบำรุงการศึกษา และกำลังจะสร้างให้เกิดสายวิชาชีพนักวิทยาศาสตร์แก่ประเทศไทยเราพยายามจะ บอกกับคุณพ่อคุณแม่เวลามาอบรมกับผมนะฮะผมบอกว่าไม่จำเป็นต้องไปบีบบังคับลูกให้เป็นแพทย์หรือเป็นวิศวกรหรอกมันมีอาชีพอื่นอีกมากมาย แม้กระทั่งออกไปเป็นเถ้าแก่เอง นะครับแล้วก็เป็นการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างสถาบันศึกษาอุตสาหกรรมหรือเราเอาบริษัทในกลุ่มปตท.ทั้งหมดเนี่ยเข้ามาสนับสนุนการศึกษานี้นะครับแล้วก็จะทำให้เกิดอุตสาหกรรมไฮเทคแต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือผมบอกท่านนายกนะครับว่าปรัชญาการศึกษาของโรงเรียนมหาลัยแห่งนี้เราบอกว่าเราจะสร้างชาติยิ่งใหญ่เทคโนโลยี ฉะนั้นนักเรียนเนี่ยเรารับปีละ72คนห้องละ18คน ที่มหาวิทยาลัยเราตอนนี้มีแต่บัณฑิตวิทยาลัยรับปีหนึ่งปีแรกเนี่ยรับไป60ตอนนี้รับไปอีก30เป็น100แล้วรับ postdoc ไปอีกประมาณ30คนเราบอกมีเท่านี้นะฮะเพราะว่าเราไม่ได้มีหน้าที่ผลิตคนแข่งกับกระทรวงศึกษาธิการ แต่เรามีหน้าที่คือเสนอโมเดลการศึกษาแบบใหม่ นะครับถ้าโมเดลการศึกษาที่ถูกใช้ได้ใครมาดูก็ได้แล้วก็เอาไปใช้ นะฮะ หรืออาจจะสร้างได้ดีกว่าผมก็ได้ วิธีการก็คือกลุ่มปตท.ทั้งหมดบริษัทจดทะเบียนในหลักทรัพย์ทั้งหมดเราเต้ยเงินรวมกันประมาณนะฮะประมาณ 5,600 ล้าน เรามอบที่ที่วังจันทร์ให้อีก1,000 ไร่ตั้งเป็นมูลที่ขึ้นมา2แห่งซึ่งเป็นผู้ถือใบอนุญาตของโรงเรียนและมหาวิทยาลัย เราถวายโรงเรียนและมหาวิทยาลัยแห่งนี้ให้สมเด็จพระเทพเมื่อปีที่แล้วในปี60 พรรษานะครับเราก็เลยได้พระทานชื่อโรงเรียนกำเนิดวิทยาสถาบันวิทยาสิริเมธีลงมานะครับ โรงเรียนตั้งอยู่ที่วังจันทร์นะครับ ผมมีเวลาน้อยผมจะพูดแต่โรงเรียนสั้นๆนะครับ ส่วนของมหาลัยและก็องค์ประกอบอื่นๆเนี่ยคงจะต้องก้าวข้ามไปนะครับเพราะเราไม่มีเวลาคุยกันว่าที่โรงเรียนเนี่ยนะฮะ เราได้เชิญดร.ธงชัยชิวปรีชานะครับท่านเป็นอดีตผอ.ของ โรงเรียนมหิดลวิทยาสอนเนี่ยท่านมาเราตกลงกันอย่างนี้ครับว่ากลุ่มปตท.เราจะให้ท่านเนี่ยกระดาษขาวใบหนึ่ง คือหมายความว่าท่านจะบินดูโรงเรียนที่ดีที่สุดนะฮะ แล้วท่านมาออกแบบ เราต้องการให้โรงเรียนกับมหาลัยที่นี่เนี่ย เป็นโรงเรียนกับมหาลัยที่ใครมาดูก็ไม่อายใครในโลกนี้นะครับ ฉะนั้นยังมีคณะทำงานเป็นอาจารย์ชุดใหญ่ชุดหนึ่งท่านบินดูหลายประเทศมากแล้วท่านมาแล้วท่านออกแบบให้กระดาษเปล่าคือท่านเริ่มจากศูนย์ ท่านชอบตึกแบบไหนท่านชอบหอพักแบบไหนหลักสูตรเป็นอย่างไร นะครับท่านก็สร้างขึ้นมาโรงเรียนนี้สร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยเพื่อความเป็นเลิศนะครับจริงๆตอนแรกเนี่ยปตท.จะสร้างแค่มหาวิทยาลัยแต่คณะกรรมการปตท.ถามว่าถ้าเราจะสร้างมหาวิทยาลัยความทึบความเป็นเลิศเนี่ยวัตถุดิบเป็นเรื่องสำคัญ ฝ่ายจัดการเราก็มานั่งคิดนะครับว่าเรามีอย่างหนึ่งคือเราไปชิงเอามาจากโรงเรียนชั้นดีของประเทศไทยตอนมัธยมปลาย อีกอันหนึ่งคือบอกถ้างั้นเราก็ทำมัธยมปลายเองเราจะไม่ชิงเอานักเรียนที่ดีมาจากกระทรวงศึกษาเหมือนอย่าง คนอื่นเขาทำเราก็เลยลงมาทำมัธยมปลาย มัธยมปลายที่อาจารย์ธงชัยทำขึ้นมาเนี่ยนะฮะเราคัดนักเรียนโดยเราส่งหนังสือเชิญนักเรียน gifted นะครับทั้งหมด 5,000 คน ผมเซ็นจดหมายเชิญนักเรียนมาสอบด้วยตัวเองทั้ง 5,000 ฉบับ ปีนี้มาสอบ 7,000 นะฮะปีนี้ครั้งปีที่3นะ เราโดยเปิดสนามสอบทั่วประเทศว่านักเรียนที่จนที่สุดเขาสามารถไปหาสนามสอบที่ใกล้เขาที่สุดไม่จำเป็นต้องมากรุงเทพ สอบขั้นที่1จาก 7,000 ลดเหลือ 300 สอบขั้นที่2จาก 300 ลดเหลือ 180 สอบขั้นที่3 180เนี่ยรับ 72 คน โดย 180 คนทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวสำรองนะครับ การสอบนี่เราไม่มีวิชานะฮะ การสอบเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าไปดูที่เราสอบที่ธรรมศาสตร์ที่รังสิตเนี่ยเขาจะได้ข้อกันหนึ่งนะครับข้างในจะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือ เราไม่ได้ต้องการให้เด็กที่ท่องหนังสือเข้ามาเราอยากได้เด็กที่มีความคิดรวบยอดเรามีโจทย์สั้นๆให้เขา ฉะนั้นการจะมีส่วนนำตอบการไปสู่คำตอบนี้เขาจะใช้วิธีอะไรก็ได้ เขาจะมีเครื่องมืออุปกรณ์ใช้กระบวนการทางฟิสิกส์ทางเคมีชีวะใช้ math ใช้อะไรก็ได้ ถ้าได้คำตอบเราถือว่าเขาได้คะแนน ฉะนั้นเป็นการวัดความคิดรวบยอด ที่นี่เดิมเราอยากจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นตัววัดด้วยเพราะโรงเรียนเรียนภาษาอังกฤษทั้งหมดเราพบว่าถ้าเราทำอย่างนั้นเนี่ยเด็กต่างจังหวัดจะไม่มีสิทธิ์ นะครับเราก็เลยบอกตัดสินใจเราจะไม่แต่ว่าการเข้าม.4 เนี่ยเราสอบตั้งแต่ ปลายม.2 พอเขาสอบได้เนี่ยก็ประมาณว่าต้นม.3 ถามว่า1ปีนี้เขาทำอะไรเราให้ทุกคนได้เรียนภาษาอังกฤษโดยมีคอร์สออนไลน์แล้วเราจะมอนิเตอร์ตลอดเวลาเพื่อที่ว่าเมื่อเขามาเข้าม.4 มาเรียนกับครูฝรั่งครูไทยเนี่ยนะฮะใช้ภาษาอังกฤษ 100% เนี่ยก็จะสามารถทำได้ นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจที่มหิดลวิทยานุสรณ์ทำไม่ได้เพราะเป็นโรงเรียนของรัฐ เราบอกว่า18 คนต่อห้องเพราะว่าอาจารย์ธงชัยบอกว่าการเรียนจะต้องเป็นการเรียนแบบวัดตัวตัด หมายความว่าเด็กเนี่ยนะฮะที่สามารถเรียนได้เขาจะเรียนไปเรื่อยๆกับครูของเขา ไม่จำเป็นว่าเรียนเท่าที่ในตำราสมมติว่าเขาเก่งเคมีมากเก่งชีวะมากเขาต้องเรียนเคมีเรียนชีวะไปได้หมด นะครับและการเรียนเนี่ยเป็นการเรียนครบทุกมิตินะครับนะฮะเรามีสถานที่ปฏิบัติธรรมอยู่บนภูเขามีกุฏิด้วย เด็กเนี่ยนะฮะวันพระใหญ่ต้องก็มาทำวัดเช้ากันร่วมกับพวกเราเป็นต้น นะครับเราเปิดโอกาสให้กับทุกๆคนนะครับใช้ภาษาอังกฤษ 100% แล้วเด็กนักเรียนเนี่ยจะอยู่หอกับเรา รูปทางขวาล่างอันนี้เป็นรูปหอพักนะครับเข้าใจว่าอาจารย์ธงชัยไปดูที่โยโกฮาม่าแล้วบอกอันนี้ดีว่าอันนี้ดีท่านก็เอามาใช้ นะครับ ห้องเรียนถ้าไปดูเนี่ยจะเห็นว่าเป็นห้องเรียน interactive ผมพูดก็อธิบายยากนะครับแต่ถ้าอยากจะรู้ว่าห้องเรียน interactive เป็นอย่างไรเนี่ยไปชมที่นั่นเนี่ยเราเดินสายไฟเบอร์ออปติกเข้ามาในโรงเรียนที่นั่นถ้าเราไปเนี่ย Wi-Fi เนี่ยจะไม่มี password เพราะเราบอกนี่เป็นเขตการศึกษา นะฮะและอย่างที่เรียนนะครับที่มหาวิทยาลัยเราเนี่ย เราห้องสมุดคือห้องสมุดที่ไม่มีสมุดห้องสมุดไม่มีสองอย่างคือไม่มีสมุด นะครับกับไม่มีนักเรียน จริงๆแล้วห้องสมุดของเราเปลี่ยนรูปแบบก็คือว่ามันจะมีเป็นการถกแถลงกินข้าวได้เสียงดังได้ เพราะว่าในปัจจุบันนี้ทฤษฎีของการเรียนรู้คือการเรียนรู้เกิดขึ้นนอกห้องเรียน นะฮะไม่ได้เกิดขึ้นในห้องเรียนฉะนั้นห้องสมุดเป็นที่ที่สนุกสนานมากนะครับเด็กทุกคนสามารถรวมกลุ่มแล้วนั่งถกกัน ส่วนหนังสือนี่ดาวน์โหลดจากออนไลน์เป็นต้น ที่โรงเรียนเนี่ยท่านอาจารย์ธงชัยบอกว่าขออนุญาตซื้อ electron microscope ได้ไหมซึ่งผมว่าได้ก็จะเป็นรูปเป็นกล่องสี่เหลี่ยมอยู่นะฮะ ผมบอกไม่จำเป็นต้องรอให้เด็กจบปริญญาโทถึงจับเครื่องมือพวกนี้เด็กมัธยมปลายก็จับได้เมื่อเขาจับได้แล้วเขาก็ทำได้ นะครับเด็กนักเรียนทั้งหมดอยู่ในระบบของการช่วยเหลือตัวเองนะครับเป็นจิตอาสานะครับเขามีจักรยานเขาก็ซ่อมจักรยานกันเอง นะครับผมยังตกใจนะฮะคนที่ซ่อมจักรยานเป็นเด็กผู้หญิงนะฮะไม่ใช่เด็กผู้ชายเพราะเธอเก่งมากในการซ่อมจักรยานเป็นต้น จริงๆแล้วมีเรื่องอื่นเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยแต่ด้วยเวลาจำกัดนะครับ วิธีที่ดีที่สุดที่ทุกท่านอยากจะได้ รับรู้เกี่ยวกับโรงเรียนและมหาวิทยาลัยก็คือไปเยี่ยมชมที่โรงเรียนและมหาวิทยาลัย ผมคิดว่าด้วยเวลาจำกัดนะครับผมอยากจะให้ชมวิดีโอสัก4นาทีนะครับพูดถึงสิ่งที่เราทำไปในพื้นที่พันไร่ ถวายสมเด็จพระเทพที่จังหวัดระยองนะครับโรงเรียนกำเนิดวิทย์และสถาบันวิทยาศิริเมธีครับเชิญชมวิดีโอครับ นี่เป็นพื้นที่ที่อำเภอวังจันทร์นะครับจังหวัดระยอง เดิมเนี่ยเป็นพื้นเป็นป่าเขาหมดนะฮะเราก็เลยทำสถานีบริการเพื่อมันไม่ให้กำลังกันดารกันไป จะเห็นว่าจะมีทางจักรยานอยู่ข้างๆถนนนะฮะทางจักรยานทั้งหมดเนี่ย18 กิโลแล้วแยกขาดจากถนนเพื่อให้เป็น low carbon campus และไม่มีอุบัติเหตุนะครับ เป็นทางจักรยานที่สวยมากนะฮะอยู่ในป่าเขา อันนี้เป็นทางเข้าโรงเรียนกำเนิดวิทย์นะฮะ เราได้รับพระราชทานให้ใช้พระนามาภิไธยสทได้นะครับ อันนี้จะเป็นอาคารเรียน นี่หอพักของครูและนักเรียน บรรยากาศเป็นบรรยากาศกลางคืนนะครับสมเด็จพระเทพเสด็จพระดำเนินแล้วก็ประทับแรมอยู่ในมหาลัยด้วย เดือนต้นปีหน้าก็จะเสด็จพระดำเนินไปประทับแรมนะครับ นี่จะเป็นตึกอธิการบดีของตัวมหาวิทยาลัยนะฮะนี่จะเป็นอาคารเรียน นะฮะซึ่งเป็นอาคารเรียนซึ่งเราไปเอามาจากทางอังกฤษนะครับ จะเป็นห้องปฏิบัติการอยู่ในนั้นด้วย เสาที่เห็นเนี่ยเราเรียกว่า carbon nanotube ซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ของตัวมหาวิทยาลัยนะฮะ นี่เป็นสระน้ำขนาด 84 ไร่ซึ่งเราขุดขึ้นมานะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีนักเรียนประมาณ100เรามีศาสตราจารย์อยู่ประมาณ7ท่านนะฮะ รวมอาจารย์ศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ทั้งหมดเนี่ยประมาณ11ท่าน และมีศาสตราจารย์คนไทยอยู่ประมาณ5ท่านมีศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยวาเซดะ1ท่านจากสถาบันมักซ์พลังของเยอรมัน1ท่านจากออสเตรเลีย1ท่านแล้วก็จากสเปนอีก1ท่านนะฮะ เราปลูกป่าอีก300ไร่นะครับเป็นป่าของพระเจ้าอยู่หัวทุกๆอย่างเนี่ยอยู่ข้างๆมหาวิทยาลัยพื้นที่ทั้งหมดมหาวิทยาลัยกับโรงเรียน1,000 ไร่รวมกับสถาบันปลูกป่าเข้าไปอีก400ไร่เนี่ยทั้งหมดก็ประมาณ 1,400 ไร่ และนั่นคือเหตุผลที่ว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยตอนมาฟังเราบรรยายเนี่ยท่านต้องใช้ฮอมาแล้วก็บินดูนะครับ ครับก็เป็นทั้งหมดที่จะขออนุญาตนำเสนอในช่วงเวลาที่มีอยู่นะครับขอบพระคุณมากครับ
พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมใหญ่ นายกรัฐมนตรีพบเพื่อนครู จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า การศึกษาจะทำให้เด็กเห็นความสำคัญของกระบวนการทุกอย่าง ทั้งนี้การเรียนการสอนในทศวรรษที่ 21 จะต้องสอนให้เชื่อมโยงกับชีวิตจริง สอนทั้งเนื้อหาและทักษะในการพัฒนาทักษะความคิด ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ การทำงานเป็นทีม มีกระบวนการ การใช้เทคโนโลยีสนับสนุนการเรียนรู้ กระตุ้นการถ่ายทอดความรู้ นอกจากนี้นายกยังกล่าวต่ออีกว่า เราจะต้องทำทุกๆอย่างเพื่อพร้อมกัน เพื่อในวันนี้และอนาคต จะต้องรวมใจให้เป็นหนึ่ง ในด้านการศึกษาเราจะต้องดูว่ามีความต้องการประเภทใดบ้าง เพื่อไปผลิตบุคลากรให้เพียงพอกับความต้องการของตลาด นอกจากนี้ยังต้องลดภาระของครู เพื่อจะได้มีโอกาสเตรียมการเรียนการสอน เข้าถึงเทคโนโลยีและเทคนิคการสอน สอนอย่างมีคุณธรรม จริยธรรม อีกทั้งยังต้องช่วยกันผลิตครูใหม่ ทำอย่างไรจะผลิตคนรุ่นใหม่หรือคนเก่ง เข้ามามีโอกาส โดยทำให้โปร่งใสได้บุคลากรตรงกับความต้องการ ไม่ใช่จบอะไรมาก็เป็นครูได้ทั้งหมด ซึ่งจะทำให้เรียนรู้ช้า นอกจากให้นโยบายแล้ว ทางนายกรัฐมนตรีได้เดินชมบูธต่างๆของกิจกรรมในงานนี้อีกด้วย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดประชุมพัฒนา Smart Trainer ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยมีผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา และศึกษานิเทศก์จำนวน 225 เขต เข้าร่วมประชุมเพื่อจัดแนวทางการนิเทศและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีพลเอกดาพงษ์ รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธี โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า ตามที่กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายการบริหารการจัดเวลาเรียนเพื่อลดระยะเวลาเรียนภาคเรียนวิชาการลง โดยไม่ให้มีผลกระทบต่อเนื้อหาที่ผู้เรียนได้เรียนรู้ และให้ครูมีการปรับการเรียนการสอน และการจัดกิจกรรมเพิ่มเวลา และโอกาสให้ผู้เรียนได้มีการปฏิบัตินอกสถานที่ เช่น มีการทำกิจกรรมสร้างสรรค์นอกห้องเรียนหลากหลาย เพื่อเสริมทักษะการเรียนรู้ทุกด้านในรูปแบบต่างๆ โดยมีโรงเรียนเป้าหมายนำร่องจำนวน 3,831 โรงเรียน โดยจะเสริมสร้างผู้เรียนใน 4 ด้าน คือ 1. ด้านพัฒนาสมองและองค์ความรู้ ด้านพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยม ด้านทักษะการลงมือปฏิบัติ และด้านสุขภาพและสมรรถภาพทางกาย ดังนั้นเพื่อให้การพัฒนา Smart Trainer ให้สามารถนิเทศการบริหารการจัดเวลาเรียน จึงได้จัดโครงการประชุมปฏิบัติการพัฒนา Smart Trainer ลงไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมและประสบความสำเร็จ ครอบคลุมทุกสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดต่อไป พลเอกสุรเชษฐ์ ชัยวงศ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยนายการุณ สกุลประดิษฐ์ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พบนักเรียนในโครงการสานฝันกีฬาสู่ระบบการศึกษาชายแดนภาคใต้ กิจกรรมเปิดโลกทัศน์การกีฬา การศึกษาพหุวัฒนธรรม ภายใต้การดำเนินงานของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยได้จัดกิจกรรมจุดประกายความฝันสร้างแรงบันดาลใจ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า จากนโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ที่ได้ดำเนินโครงการสานฝันกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเป็นการนำกีฬาเข้ามาใช้ในการพัฒนาเยาวชนในพื้นที่ให้ได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ พัฒนาตนเองให้มีคนคุณภาพ มีศักยภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม และมีความรักชาติ นำความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการและทักษะกีฬาไปศึกษาต่อและประกอบอาชีพ สามารถยกระดับคุณภาพของตนเองและครอบครัวได้ โดยได้นำการกีฬาเข้าสู่ระบบการศึกษา โดยเปิดแผนการเรียนวิทยาศาสตร์ กีฬา และศิลป์คณิตศาสตร์ กีฬา เพื่อเติมเต็มเข้าในแผนการเรียนเดิม โดยใช้หลักสูตรบูรณาการวิชาสามัญกับกีฬาจัดเป็นรายวิชา ที่มีรูปแบบเนื้อหาหลากหลาย สอดคล้องกับอัตลักษณ์และวัฒนธรรมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ นอกจากนี้ยังได้จัดกิจกรรมส่งเสริมหลักสูตร โดยการจัดฝึกอบรมและศึกษาดูงานนอกสถานที่ เป็นเยาวชนต้นแบบที่ดีของเด็กและเยาวชน ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปในอนาคต
ครับทั้งหมดนั้นก็คือเนื้อหาสาระในรายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทยสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์หน้านะครับรายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทยจะนำท่านผู้ชมไปพบกับผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับท่านได้ประกาศนโยบายชลบุรีโมเดลไว้เราไปเจาะลึกนะครับเบื้องหน้าเบื้องหลังของนโยบายนี้เป็นนโยบายที่สร้างหลักสูตรการมีงานทำของเด็กขึ้นนะครับเนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรพบกันในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ